พระอาจารย์แป้นได้ยินก็เงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนจะเอ่ย ถ้าเป็นเรื่องทั้งหมดแล้วก็ผมคิดว่าคุณนายเอาไว้ถามพระเอกเขาดูเป็นอย่างไรครับ เขาจะต้องมาหรือว่าเขาไม่มาพูดอะไรเหมือนคนไม่แน่ใจ กำหนดเขาต้องมาเอาของนะหรือว่าเขาเอาของไปแล้วแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาฉันคิดไปก็เหมือนคนบ้าพี่แป้นว่าแต่พี่แป้นเถอะไม่นึกอะไรบ้างเถอะเหรอฉันหมายถึงว่าไม่นึกหึงเลยเหรอ ชาติปางก่อนผมคงเป็นแมงดาคงเป็นแน่ๆแต่อาจไม่ใช่เห็นจะไม่ใช่เพราะชาตินี้เป็นแมงดาเข้าให้อีกแล้วพูดเป็นบ้าไปได้ แมนคอน ผมพูดจริงๆขอรับคุณนายเพราะแมงดานั้นเขาไม่เห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องประหลาดอะไรมากกว่านี้ก็ยังได้ผมก็เหมือนกันจะเต้นแรงเต้นกาไปก็ไม่มีประโยชน์เงินมันนอนในกระเป๋า10 บาทจะให้มันออกลูกเป็น20ได้มันก็ต้องเป็นของมันเท่านั้นต่อนนี้ไปผมไม่คิดอะไรต่อไปแล้วขอรับคุณนาย หน้าตาเขาเศร้าหมองยังเห็นได้ชัดแม้นตกใจมากที่ได้เห็นสีหน้าของเขาเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆมันเป็นหน้าคนอมความทุกข์ความเศร้าหมองไว้อย่างหนักแม้พยายามปกปิดแต่ก็ปิดไม่มิดชิดอำนาจภายในรุนแรงเกินกว่าที่จะสงบมันได้เสือซ่อนเล็บมีความรู้สึกเช่นนั้นโดยแท้จริงพี่แป้นพูดอะไรพี่แป้นคิดอะไรจะลืมฉันเสร็จแล้วเหรอผมเห็นจะลืมคุณนายไม่ลงแน่ไม่มีทางและคุณนายคงลืมผมไม่ลงแต่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้หรือวันนี้เราไม่รู้หรอกครับผมได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ก็หมดความหวังมันก็ยังว่าสักวันหนึ่งมันต้องถึงที่สุดของมันเข้าจนได้คือถ้าไม่สำเร็จก็ล้มเหลวไปเลยจำไว้ก็แล้วกันสักวันหนึ่งคุณนายต้องนึกถึงคำพูดของผมว่าผมได้พยายามที่สุดแล้วแต่ล้มเหลวพยายามอะไร แม้นพยายามหัวเราะยังขบขันโดยที่หล่อนใจคอหายวูบวาบผิดปกติ พยายามซ่อนความหึงเอาไว้ยังคนใจแข็งเหรอฉันก็รู้พี่แป้นต้องหึงคุณนายมีความสุขและสนุกหรือขอรับถ้ารู้ว่าผมหึงแป้นย้อนถามมันก็ดีนี่นะพี่แป้นไม่รักฉันที่ไหนจะหึงเล่าคุณนายนึกสนุกมากเลยครับในการที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเกิดความหึงขึ้นมาเมื่อผู้หญิงคนที่เขารักมีชีวิตแบบมีผัวน้อยผัวหลวงพูดอย่างกับจะด่าว่าอีร้อยชู้อย่างนั้นแหละแม้หน้าซีดอย่างสะเทือนใจรุนแรงเขาแหงนหน้าขึ้นหัวเราะกับหลังคาอันว่างเปล่า <laughs> ไอ้เรื่องจะด่ากันมันด่ากันได้นานแล้วผมได้พยายามอย่างสุดเหวี่ยงที่จะไม่ให้มันเป็นไปตามความจริงที่คุณนายได้เปรยออกมาผมพยายามเพราะสิ่งที่คุณนายไม่เคยนิยมว่าเป็นความดีให้คุณนายหวนกลับมาชื่นชมกับมันก็ไม่สำเร็จผมพยายามจะให้ความโลภมันเหมือนกองไฟที่สิ้นเชื้อแต่มันก็ไม่สิ้น เฮ้อนะใจเย็นๆร่อนยานคางแล้วดีเองผมว่า มันสายเสียแล้วขอรับไม่มีวันที่จะสายคนอย่างฉันไม่มีวันมาทำให้เกิดการสายเสียแล้ว <laughs> ครับ บางทีนะขอรับมาเถอะมาเถอะพระอาจารย์ร่อนลุกขึ้นฉุดมือเขาดื้อๆพี่แป้นคนดีของแม้นตามน้องมาเรื่องของเรื่องมันเกิดขัดที่เอวเสียแล้วต้องมาหาทางแก้เมื่อยแก้ขัดกันดีกว่ามาดีกว่ามานั่งพูดอะไรบ้าๆไม่เป็นโลเป็นพาย แป้นลุกขึ้นยืนแทนที่จะโอนอ่อนผ่อนตามไปเขากลับแข็งตัวทอดสายตามองหน้าอันงดงามเหมือนอะไรก็บอกไม่ถูกแต่ทว่าจับใจเขาจับใจเสียกระทั่งเกิดความเสียดายและในที่สุดก็สลดใจสังเวชในภาวะที่คลองใจหล่อนอยู่ พระเจ้าที่ไหนจะช่วยอะไรได้ในเมื่อหล่อนเองก็ไม่เปิดโอกาสให้ความดีงามแม้แต่ส่วนน้อยแปลกปลอมแทรกซึมเข้าไปได้ วันนี้คืนนี้และเดี๋ยวนี้ผมเห็นต้องเป็นตัวของตัวเองบ้างมันเกือบไม่แตกต่างอะไรกับผมเป็นคนแก่สัก100 ปีบ้าจริงฉันจะทำให้หนุ่มในพริบตาเลยไม่เชื่อมือฉันละมันไม่ใช่สิ่งที่คุณนายเข้าใจง่ายๆนั่นหรอกครับแต่ช่างเถอะอธิบายก็ยืดยาวไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาแม้แต่นิดผมกำลังถอยหลังไปสู่อะไรก็ไม่รู้ผมว่ามันสว่างแต่อีกใจหนึ่งก็ว่ามันมืดมืดเสียยังกะอะไรดี แม้นเห็นท่าไม่ดีจะทำอะไรให้มันจุนจ้านมากกว่านี้ก็เห็นทีจะไม่สมหวังดังตั้งใจเสียแล้วก็หน้าม้อยชวนให้สงสารหล่อนหันหน้าเข้าหาขวดเหล้า รู้ละหล่อนกระแทกเสียง ผู้ชายเขากลุ้มเขาก็หันหน้าเข้าหาขวดเหล้าเราก็หันหน้าเข้าหามันเหมือนอย่างเขาบ้างปะไรดีเหมือนกัน ต่อมาเขาก็เข้านอนกับหล่อนจริงๆแต่ทว่าไม่ได้แตะต้องตัวของหล่อนแม้แต่นิดหล่อนเมาและพยายามอย่างหน้าด้านเพียงไรก็เอาชนะใจเขาไม่ได้ในที่สุดแม้นก็ร้องไห้ ความเร่าร้อนในเชิงเสน่หาคลายไปความอับอายและน้อยใจเข้าแทนที่แม้กินเหล้าเข้าไปมากแต่ก็ไม่เมาเหมือนเมรีแล้วความตื่นเต้นอย่างใหญ่หลวงก็อุบัติขึ้นในราตรีนั้นแป้นเองก็แทบเป็นลมด้วยความตื่นเต้นซึ่งคราวนี้มีทั้งความหวาดหวั่นทั้งความน่าแปลกใจอะไรเช่นนั้นเสือม่วงเสือม่วงเสือม่วงผู้ทำให้เสือจากเมืองกรุงอย่างแป้นสั่นสะเทือนไปทั้งตัวได้เหมือนกัน เสียงทุบประตูดังแต่ไม่ถึงกับสนั่นหวั่นไหวแป้นสะดุ้งแต่แม้นจำได้ว่าการเรียกกันแบบนี้ไม่มีใครอื่นหล่อนจึงต้องสะดุ้งสุดตัวปรีดาปาโมทหรือว่าตกใจตื่นเต้นหรือหวาดหวั่นแม้นบอกตัวเองไม่ได้หล่อนรู้ว่าเป็นเขาโดยสัญชาตญาณมากกว่าแม้นพรวดขึ้นยืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกกระทั่งแป้นเตือนเขามาแล้วทำใจดีๆไว้แสดงความหวังดีต่อเขาให้ถูกกาลเทศะอย่าตื่นเต้นเพราะไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นแท้ที่จริงคุณนายยินดีอยู่แล้วผมต้องหลบไปแล้วนะครับดีไม่ดีคราวนี้ผมสังหรณ์ใจว่าจะเดือดร้อนไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปหลบเสียยังห้องเก่าห้องไอ้แม่นเขาไม่เคยโผล่เข้าไปที่นั่นหรอกแล้วฉันจะพยายามไม่ให้เขาไปที่นั่นเฮ้อนะ ไม่มีเสียงเรียกแต่ก็มีเสียงทุบประตูดังแรงอย่างเก่าหล่อนจุดตะเกียงแป้นหลบวูบมายังห้องที่เคยนอนคนเดียวคราวนี้ปืนและระเบิดมือถูกตระเตรียมไว้ยังหยิบฉวยได้ทันใจวาระสุดท้ายนั่นแหละที่ต้องใช้กันไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือไม่ก็ทั้งสองอย่างเลยทีเดียว ประตูเปิดคนที่พรวดเข้ามาคนแรกแทนที่จะเป็นเสือม่วงกลับกลายเป็นสมุนเอกคนหนึ่งของเขาซึ่งเป็นวิธีการใหม่สำหรับการป้องกันตัวเต็มที่โดยมีลูกน้องนำหน้าชนิดต้องตายก่อนลูกพี่แม้กระทั่งจะก้าวเข้ามาในรังที่แสนจะอบอุ่น แม้นเกือบผวาเขากอดอยู่แล้วเดชบุญที่ยั้งตัวไว้ได้ไม่เช่นนั้นเจ้าลูกน้องเสือม่วงก็มีหวังถูกลูกพี่ถีบเอาเพราะเมียกอดผิดตัวเกือบละสิหล่อนทำเสียงอายแล้วค้อนเจ้าม่วงซึ่งย่างเหยาะเข้ามาอย่างยิ้มย่องผ่องใสแสดงว่ายังไม่ทราบเรื่องราวที่จะทำให้กลายเป็นยักษ์หรือสัตว์หน้าขนชนิดหนึ่งที่แสนดุร้ายและบ้าคลั่งเขามากันเพียง4คนเท่านั้นแต่อีกจำนวนเท่าไหร่อยู่ที่ไหนยังไม่รู้จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อมีคำสั่งให้หุงหาอาหารหรือเหล้า ข้างนอกเงียบดีหรือม่วงแม้นถามม่วงเขามาโอบเอวเอาดื้อๆหน้าด้านๆแต่เขาคิดว่ามันไม่แปลกอะไรเพราะมันเพียงแต่ต่อหน้าต่อตาสมุนที่ตายแทนเขาได้ยิ่งกว่านี้เขายังกล้าแสดงต่อหน้าลูกน้องและแทนที่แม้นจะปัดป้องกับเกาะกุมมือเขาให้แน่นิ่งอยู่ที่เดิมก็แบบนี้วายร้ายตัวนี้จะไปไหนรอด เงียบเงียบเหมือนมันตายกันหมดทั้งบ้านกลางเขาตอบยังเหิมหานเหล้าเอาไหมฉันมีเหล้าฝรั่งเขาตอบแม้นยังภาคภูมิก็ดีไปเสียอย่างหนึ่งแต่อย่าพูดฝรั่งก็แล้วกันอ่ะก็ยังพอได้นะเกรงแต่พี่แม้นจะไม่เข้าใจเท่านั้นสมัยนี้มันต้องฟิตแฟตกับเขาบ้างเพราะอีกหน่อยเราอาจต้องทำงานกับฝรั่งเอาอย่างนั้นเถอะเลยทำอะไรกับฝรั่งเราม่วงปล้นฝรั่งเขาตอบยังหน้าตาเฉยลูกน้องแหงนหน้าขึ้นมองแล้วหัวเราะยังบันเทิง <laughs> ทั้งหมดมานั่งที่ระเบียงคนหนึ่งเอาขวดเหล้าออกมาจากย่ามสีดำใบใหญ่นั้นขณะนั้นที่นั่นมีแสงสลัวออกมาจากแสงตะเกียงที่เป็นความสว่างที่เหล่ามหาโจรพอใจแม้นกระแสเขานั่งเท้าแขนมือลูบคางยอดชูเล่นยังหมดยางอาย หล่อกว่าเมื่อคราวก่อนเป็นไหนๆฉันนึกว่าม่วงจะไม่คิดมาที่นี่เสียแล้ว นึกว่าไปไหนแต่ก่อนอื่นเอาถ้วยใหม่ๆมาก่อนพี่แมนคุยกันที่นี่ถึงเรื่องทั่วไปพอให้คนของเราเข้าใจอะไรต่ออะไรบ้างแล้วค่อยไปหาเรื่องกันข้างในนี่ที่ข้างค้างมีเท่าไหร่จะได้ชำระกันเสียที ไม่อดอยากปากแห้งบ้างเหรอแล้วก็ค้อนอยู่ในที ให้อิ่มแสนอิ่มไม่ว่าที่ไหนพอเห็นหน้าที่นี่เข้ามันหิวจะตายชักขึ้นมาทันทีเขาตอบยังถึงใจแล้วก็มีการจูบกันแบบหนังฝรั่งอย่างหน้าด้านไม่มีใครกล้าหัวเราะซ้ำแล้วและไม่มีใครกล้ามองอีกด้วยทั้งที่คนทั้งสองก็ไม่ได้สนใจแม้นยอมให้มือเขาเพ่นพ่านไปทั่วทุกแห่งเท่าที่มันจะเปะปะไปพักใหญ่หล่อนจึงพูดเสียงเครือ ประเดี๋ยวขันติจะกลายเป็นขันแตกไปเอาอะไรมากินเสียก่อนดีกว่า สมุนเขาหน้าซีดไปตามๆกันซีดด้วยความตื่นเต้นเลือดฉีดพล่านเพราะขณะนั้นและบัดเดี่ยวนั้นสิ่งเดียวที่ระงับได้ก็น่าจะเป็นเหล้า ฉันว่าพ่อม่วงเขาไปหาเรืออะไรกันข้างในก่อนเถอะนะพวกฉันกินเหล้ากันอย่างใจเย็นรอเมื่อใจเบาตัวเบาแล้วค่อยออกมา แม้นเอาแก้วเหล้ามาวางให้แล้วย้อนกลับไปยกกับแก้มมาให้ยังเร่งร้อนเสร็จแล้วหันไปกระชากมือม่วงเข้าไปในห้องปากก็พูดมามีเรื่องสำคัญจะบอก ความจริงหล่อนมีเรื่องจะบอกและตั้งใจจะบอกเหมือนกันแต่เมื่อร่างของม่วงหายวูบเข้าไปในห้องนอนทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามความพอใจของม่วงผู้เร่าร้อนและไม่มีทางที่จะคิดว่าเรื่องที่ตนจะได้ฟังต่อไปนี้นั้นไม่ผิดอะไรกับฟ้าผ่าลงกลางกระหม่อมเวลากลางวัน เมื่อพายุแห่งความบ้าคลั่งผ่านพ้นไปแล้วแม้นก็นึกถึงเรื่องอันมีสาระสำคัญของตนขึ้นมา ด้วยเหตุการณ์อันเป็นจริงกอบด้วยความรู้ความเข้าใจที่ได้รับจากคนอื่นคืออาจารย์แป้นตลอดจนความรู้สึกอันรุนแรงของตนรวมทั้งความเฉลียวฉลาดทำให้รูปเงาของเรื่องราวต่างๆที่หล่อนผูกขึ้นหรือวาดขึ้นเด่นชัดแล้วแม้นก็รู้ว่าหล่อนควรจะพูดอย่างไรกับเสือม่วงซึ่งบัดนี้เขาก็คือทาสสวัสดของหล่อนซึ่งทำให้หล่อนสำนึกดีว่ากับหล่อนผู้หย่อนยานเป็นของเก่าที่เกือบขึ้นสนิมเจ้าม่วงยังสมสารถึงปานนี้ก็ต่อเมื่อพบนางแป๊วคนนั้นเข้าแล้วจะเป็นชั้นไหน ความนึกคิดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ช่วยพอกพูนความเหี้ยมหาญรุนแรงให้แก่แม้นไม่สิ้นสุดไม่หยุดหย่อน รู้เรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าแม้นเริ่มต้นขณะที่ม่วงนอนตาปลืออยู่ในความมืด ก็พอรู้คนของฉันที่ส่งมาเฝ้าความเคลื่อนไหวทางนี้มีอันเป็นไปทั้งตายและเจ็บมีข่าวว่าเกิดลองดีกับใครหรือมันไปขโมยอะไรของใครเขาเข้าความยังไม่ชัด เอากันเพียงแค่นั้นเท่านั้นก่อนแม้นว่าแล้วอะไรอีกเล่าไอ้กรุงกำแหงเขาว่ามันแต่งงานกับลูกตาผินเขาว่ามันสวยนักเลย นั่นก็ยังไม่สำคัญนอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่ทำให้ม่วงต้องตาลุกตาชันอยู่ล่ำไปเท่านั้นเองเล่าอะไรอีกเล่าไอ้กรุงทำตัวเป็นนักเลงโตทำให้พวกบ้านใต้ต้องเดือดร้อนถึงก็วิ่งไปหาฉันเขาว่ามันยิงพวกนั้นซะยับทีเดียว ก็อะไรเทือกนั้นแหละม่วงแต่รู้ไหมผลของมันเป็นอย่างไรไอ้กรุงทำตัวเหมือนหนึ่งนักเลงโตใครเป็นคนพูดก็นึกไม่ออกว่ามันโฆษณาชวนเชื่อยังได้ผล พูดอะไรไม่เข้าใจ เจ้าม่วงลุกขึ้นนั่งกอดเข่าแม้นผู้อิ่มเอมเปรมกมลไม่ยิ่งหย่อนกว่าเจ้าม่วงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องพูดเป็นการเป็นงานและอะไรจะมาหลายเท่าพูดให้ทุกคนได้ยินพร้อมกันอารมณ์ที่เหมือนน้ำมันเดือดจะได้เกิดขึ้นง่ายดายหล่อนจึงลุกขึ้นควานหาเสื้อผ้าแล้วชวนเขา เรื่องนี้เราควรพูดให้ได้ยินกันหมดเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญม่วงไม่รีบร้อนออกไปไหนฉันเห็นว่าเราควรไปพูดกันข้างนอกดีกว่าดีเหมือนกันแต่อย่างไรฉันต้องออกจากที่นี่ก่อนสว่างข่าวคราวพวกกองปราบพิเศษมันเงียบจริงเขาตาแหกไปคอยแถวสุพรรณหรือดักปากทางเมืองกาญนั่นละกระมังคนเขาพูดกันเกลอไปนั่นแหละฉันหลอกให้มันไปทางนั้นหรือเข้าใจว่าฉันออกทางสระบุรีวกตะแบงไปทางโคราชให้เป็นเส้นทางใหม่แล้วตัดย้อนเข้าทางปราจีนอย่าให้มันไกลถึงเพียงนั้นเลยมันสนุกดีไม่หยอกได้เที่ยวด้วยได้ทำให้มันงงกันเล่นด้วยผู้คนของฉันมากมายก่ายกองทิ้งไว้ที่นั่นที่นี่เยอะแยะไปจะไปไหนมันสะดวกทุกทางออกไปเถอะอยากเล่าติดหมัดขึ้นมาแล้ว พวกลูกสมุนไม่มีใครทักถามเมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวของคนทั้งสองเพราะเสือม่วงบอกลูกน้องของเขาว่าพี่แมนเขามีเรื่องสำคัญที่พวกเราควรได้ยินพร้อมกัน ทุกคนต่างเคร่งเครียดเพราะคนฉลาดในฐานะเช่นนี้ย่อมต้องสนใจในทุกสิ่งที่เรียกว่าสำคัญเมื่อทุกอย่างคือเหล้ายาอาหารเท่าที่มีพรักพร้อมม่วงก็ย้อนถามใหม่ว่า อะไรอะไรคือที่ว่าโฆษณาชวนเชื่อมันเตะคนมันเตะคนให้คนนับถือก็ยังไม่เข้าใจอีกนั่นแหละฉันยิ่งเซ่อซ่าใหญ่สมุนหน้าเหี้ยมเหมือนคนพิการสะแยะออกมาคือว่ามันหาเรื่องเตะคนที่มันแน่ใจว่าเป็นคนของเราของฉันหรือของเสือม่วงหรือว่าคนที่มีความนับถือเสือม่วงมันดีกว่าเที่ยวทำกับคนอื่นเลื่อนเปื้อนไปมันทำเพื่อให้คนรักมันทำให้คนเกลียดม่วงและฉันมากขึ้นข้อนี้แหละจึงพูดได้ว่าพวกเราถูกรังแกมากขึ้นทุกวันมันฉลาดมันได้ความรู้ความคิดมาจากกรุงเทพเพราะมันได้เล่าเรียนมาทุย ม่วงถมน้ำลายแล้วกอกเหล้า ฉันเกือบทนไม่ได้อยู่แล้วสำหรับไอ้คนคนนี้แต่ที่ทนหรือทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่เก็บเอามาเป็นอารมณ์เพราะยังมีเรื่องสำคัญอีกมากมายต้องทำเรื่องเหยียบบ้านกลางไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเสลดที่ติดคอกว่าจะขากหลุดออกมายังง่ายเสียกว่าเหยียบบ้านกลางแต่หวนคิดว่าพี่แมนอยู่ที่นี่เหยียบคราวนี้จะไม่ให้มีเสาเรือนเหลืออยู่เลยแต่ละพี่แมนต้องเดือดร้อนจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรซื้อขายนี่เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้จึงได้เลี้ยงเอาไว้ไปมาหาสู่ เรื่องมันไม่เป็นอย่างนั้นและมันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วแต่ก่อนมันสงบจริงไม่มีใครรู้แต่เดี๋ยวนี้มันรู้มันทำท่าจะประจานหรือที่แท้อาจประจานไปแล้วก็ได้ว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน ไอ้หน้าโสมมลูกน้องเขาร้องออกมาด้วยความสะเทือนใจ มันก็ไม่เหมาะไม่เหมาะจริงๆเรื่องอะไรที่มีคนรู้แล้วพูดอย่ากลัวมันจะไม่ดังไปถึงกองปราบเวลานี้กำลังจะอกแตกตายเพราะตามรอยเราไม่ถูกไม่มีใครรู้ว่าที่อันแสนสบายและปลอดภัยของเสือม่วงอยู่ที่ไหนแต่ถ้ารู้เราก็หมดสุขแหล่งข้าวแหล่งน้ำแหล่งยากระสุนทุกอย่างเป็นบ่อนของความคงอยู่ของเราเองพูดของเองถูกไหนพี่แมนลองว่ามาทีแล้วว่าเราควรทำอย่างไร ไม้คดและเป็นตะปุ่มตะป่ำซึ่งแป้นพยายามขัดเกลาและลบรอยตะปุ่มตะป่ำสักเท่าไหร่ก็ไม่มีทางสำเร็จเปรียบเสมือนอดีตเมียสาวของก้านศรีวิไลคนนี้ที่ไม่มีหวังจะเป็นคนดิบคนดีได้แม้จะมีเมตตาต่อคนในละแวกบ้านเปรียบเสมือนญาติของตัวเองก็ตามนางมีความเห็นว่าเพื่อมีให้ใครอื่นเขาสงสัยอย่างว่าฉันว่าม่วงเอาเสียที่ก็ดีแต่อย่าให้มันเหลือเป็นตอตะโกเอาเป็นบ้านๆเอาเป็นหย่อมๆแม้บ้านคนอื่นจะพลอยไปบ้างก็ถือเป็นคราวเคราะห์ของมันเข้าเทเข้าเทฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละลูกพี่หลายที่มันสงสัยกันว่าบ้านกลางจะเป็นบ้านพักอันสำคัญของเราจะได้สิ้นสงสัยกันเสียที เป็นความเห็นของลูกน้องหน้าแหย่คนหนึ่ง เราเรื่องที่ว่าพี่แมนเป็นอะไรต่อมีอะไรมันก็จะได้หยุดพูดกันเสียทีแม้มันอยากพูดก็ไม่มีทางได้พูดเพราะขืนพูดอีกอาจเคราะห์ร้ายหนักยิ่งกว่าเก่าพอรอดตายไปได้ก็เป็นบุญอยู่แล้วเอาเอาก็เอา ม่วงตัดสินใจง่ายๆอันที่จริงมันก็ดีกว่าจะได้เขี่ยขี้หูที่มันทำให้เกาอยู่เสมอๆออกเสียทีได้ผลดีแน่พวกกรุงเทพเขาอยากได้ชีวิตไอ้กรุงอยู่แล้วไอ้กรุงเปรียบเหมือนผงในหูเอามันขึ้นขายยัง นักฆ่าในกลุ่มออกความเห็น ตั้งสองเสาเอามันขึ้นมาแยกขามัดผูกคนละเสาเอาหัวห้อยเอามีดเจาะคอหอยมัน เชือดเหรออีกคนสยะถามอย่าเสือกฉลาดนักฆ่าคนสำคัญแสดงความรำคาญที่คนอื่นทำเป็นเจ้ากี้เจ้าการรู้ข้าว่าเจาะคอหอยให้น้ำเลือดมันหยดเหมือนน้ำฝนหยดจากชายคาตอนที่ฝนหยุดตกแล้วมันถึงจะสวยมันหยดทีละแมะทีละแมะแมะแมะแล้วเอาคนเขียนหนังสือตัวสวยๆหน่อยเขียนป้ายติดไว้ว่านี่เป็นการกระทำของเสือม่วงกับบริวารชั้นเจ้าพ่อของเขา แม่สวยเลยไอ้นาแหย่กับเจ้าร่างยักษ์สองคนกลางกระหึ่มออกมาด้วยความนิยม ความคิดมันยังกับยมบาลเกิดใหม่มันคิดเข้าทีสำนวนที่เขียนก็ดีเสียด้วยบริวารฉันเจ้าพ่อแม่เพราะมากพวกเพราะมากฮ่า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 บริวารฉันเจ้าพ่อแม่ช่างเลือกสรรยังกับทนายความอย่างนั้นแหละอีกคนหนึ่งก็เกรงว่าความรู้ของตนจะต่ำกว่าคนอื่นจึงจำเป็นต้องเสนอให้ทราบในที่ประชุมนั้นว่าตนเองก็มีความรู้ หมายความยังไงเราว่าขนาดเสือม่วงนี่อ๋องเท่าไหร่แล้วอ๋องเหลือเกินขนาดบริวารเท่านั้นยังเป็นถึงเจ้าพ่อ พอกันทีม่วงห้ามพอขาดคำว่าพอกันทีทุกคนรีบสาดเหล้าเข้าคอแล้วฟังเรื่องราวต่อไปใหม่แม้นก็ไล่ต่อไปถึงตอนสำคัญว่า การที่ยิงพวกตาแสงใต้ทุ่งมะกอกยับเยินคราวนั้นมันได้ชื่อเสียงมาก ไม่มีปัญหาละข้อนั้นตาแสงไปคล่ำครวญกับพวกเราว่าถูกกระทำคราวนี้เหมือนหยามหน้าเขา เพราะว่าทุ่งมะกอกมันก็เหมือนแผ่นดินเสือม่วงนางเมียรับของเสือม่วงว่า ใช่การข่มพวกนั้นได้มันก็เท่ากับเหยียบเรา แล้วเท่าที่ไอ้แม่นมันรู้มาแม่นเริ่มตอแหลมันว่าทำให้คนทุ่งมะกอกเกิดเป็นสองฝักสองฝ่ายไม่เอาอะไรแน่ใจหนึ่งเป็นพวกไอ้กรุงใจหนึ่งชักไม่แน่กับพวกเรา ไอ้นายเฮี้ยมคนหนึ่งร้อง มันทำให้กระด้างกระเดื่องไปหมด ไพ่ตายของแมนที่เร่งให้น้ำกลายเป็นน้ำมันเริ่มแบออกมาการที่ผู้คนอพยพจากอำเภอแต่งทองหยองพราวไปทั้งตัวพวกพ่อค้าวานิชมาซื้อข้าวเรือขายของกันเกลออีกหน่อยจะมีการเปิดวิกลิเกกับวิกหนังวิกดนตรีลูกทุ่งเหล่านี้ถือว่าที่นี่ไม่มีเสือม่วงบ้านกลางเป็นบ้านกลางของพ่อลูก ไอ้ขาด้วนจะเป็นเจ้าพ่อบ้านกลางเหมือนเก่ายังไงเล่า ผู้คนเหล่านั้นพากันหน้าชื่นตาบานตาผินถึงกับยกลูกสาวให้ทั้งที่ไอ้กรุงมีเมียแล้ว อ้าวไหนว่ามันยังไม่มีเมียไงเล่า เสือม่วงถามยังไม่ทันที่แม้นจะตอบไอ้นักฆ่าคนชั้นมันสมองระดับขุนโจรก็หัวร่อล่าออกมาพร้อมยกเท้าขึ้นตบแสดงความดีใจถึงขีดสุด มันดีเลยดีเลยเอามันทั้งผัวทั้งเมียให้หัวมันห้อยหันหน้าเข้าหากันคนมันไม่เคยห้อยหัวมองกันคราวนี้มันห้อยอย่างนั้นห้อยมันค้างคาวเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ลูกสาวตาผินแสนสวยฉันยอมรับว่ามันสวยจริงๆสวยยิ่งกว่าเมียที่มาจากกรุงเทพของไอ้กรุงเสียอีกสวยกว่ากันมากแต่ก็จัดว่าสวยยังเป็นเยี่ยมทั้งสองคนคิดดูคิดดูคิดดูว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ฮ่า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  ม่วงหัวเราะยังมีความสุขยกเหล้าดวดแล้วพยักหน้ามาทางนักฆ่าคน ความเห็นของไอ้เฮียนั่นก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักข้าไม่ชอบให้ผู้หญิงถูกฆ่าอย่างนั้นไม่เอาตายห่าลืมไป นักฆ่าคนรีบอุทานออกมาอย่างเอาใจเจ้านาย ผู้หญิงสวยย่อมเป็นกับแก้มันโอชาของเจ้านายเว้ย งั้นฉะผู้ชายคนเดียว แต่ข้อนี้ฉันก็ไม่ชอบใจแม้นทำเป็นกระเงากระงอดไม่ชอบเลยที่จะเอาผู้หญิงมาแก้มเหล้าเพราะว่ามันสวยมันสวยเดี๋ยวก็ลืมคนแก่เสียหรอกแทนที่จะเป็นแก้มกลับเอาเป็นมเหสี ความเหี้ยมกระหายเลือดบรรเทาลงด้วยเสียงหัวเราะยังมีความสุขและคนขบขันแต่ไม่เอ็ดอึงเท่าไหร่นัก <laughs> ผู้หญิงอื่นเป็นของขบเคี้ยวเล่น เสือโม่งพูดอย่างจริงจัง ไม่ว่ามันจะหยาดฟ้ามาดินมันก็เป็นของสวยของใหม่เท่านั้นมันสวยที่รูปมันไม่ได้รักเราเพราะมันไม่รู้จะรักเราอย่างไรมันกลับไม่มีโอกาสได้เห็นอกเห็นใจเราเหมือนผู้หญิงคนนี้คนนี้ ว่าแล้วก็กอดแมนเข้ามาแนบกายแน่นพร้อมลังจูบเขาให้ที่แก้มเป็นการแสดงว่ามีความรักแม้นอย่างจับใจ ม่วงมีรักเดียวและรักจริงขอสาบานต่อหน้าอาวุธและเหล้า บริวารคนหนึ่งของม่วงที่ติดสอยห้อยตามมานานกว่าคนอื่นพูดอย่างจริงใจและความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นม่วงไม่เคยปราณีหญิงใดไม่ว่างามสักเพียงไหนหญิงไม้เจ้าของโรงสีเขายังเชือดทิ้งเสียทั้งที่มีท้องเพราะตัดใจตัดกังวลนี่ว่าถึงผู้หญิงที่ได้จากการปล้นฉุดครา แม้น้ำตาไหลด้วยความตื้นตันใจในคราที่ประจักษ์ความรักของขุนโจรก็กอดเจ้าม่วงแน่น แม้นก็รักพ่อ ผู้หญิงอื่นไม่หมื่นแสนแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียคนเดียวและเมียย่อมมีคนเดียวที่กูวางใจของกูแต่ทีนี้แม้นคิดในใจอยากจะรู้นักถ้ารู้ว่านางแป๊วมันเป็นอย่างไรจะเต้นขนาดไหนบ้าคลั่งเพียงไรก็ว่า ความที่มันเชื่อมั่นว่าบ้านกลางเดินเล่นอย่างสบายเหมือนเดินในสวนบ้านมันมันก็เที่ยวพาเมียฉายเมียชาวกรุงเทพเมียมันชื่ออีแป๊ว